วัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้แม่กับเมกานะคะ จะมาทำกระทงไปลอยวันลอยกระทงกัน วันนี้นะคะ อุปกรณ์นะก็จะมีนี่เลย อันนี้เป็นจานจานกระดาษนะคะ
ถาด จานกระดาษ
อันนี้แม่ใช้ขนาด แปดนิ้วค่ะ แล้วก็มีอะไรอีกคะ
แล้วก็มีโคน
นี่มีกรวย มีกรวยไอติมนะคะ มีกรวยไอติมนะ หลากหลายสีเลยเห็นไหม
ใช่สีแล้วก็มีเท่านี้
นี่ นะ
ปลากินได้จริงนะคะแบบนี้
ใช่ แล้วสุดท้าย
ก็คือ
นี่
ธูปกับเทียน
ธูปกับเทียน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ ใช้กาว
กาวละเทค
กาวลาเทกอ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า เราทำไว้นะคะ จะได้เอาไว้ลอยพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปลอยกระทงกันค่ะ
บอกเลยว่ากาวลาเทคถ้าใครทำแล้วจะต้องใส่แมสแน่นอน
<laughs> เพราะว่ากาวมันเหม็นนะคะ กาวมันเหม็นนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ แป๊บหนึ่งนะอ่ะ ตรงนี้
มา
ไม่รู้ว่าเราจะทำเป็นแบบลวดลายอะไรนะ เดี๋ยวเราแบบมาเริ่มมาเริ่มคิดกันเลยแล้วกันว่าไม่รู้ว่าจะทำเป็นทรงไหนนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อันดับแรกเดี๋ยวเราลองวางๆก่อนนะคะ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเราจะทำแบบไหนนะคะ อ่า เดี๋ยวเราลองวางๆดูก่อนอ่ะพี่เมย์ให้พี่เมย์วางเลยค่ะ
มา สีฟ้าหนูหยิบมาแล้ว
อ่ะ ยังไงต่อ
หนูรู้ว่าหนูจะวางไง
อ่ะให้พี่เมย์ลองเลยค่ะ ลองวางดูก่อน นี่เลยค่ะ วางบนจานเลยนะคะ
มันต้องติดกันหรือเปล่าเนี่ยตรงกลาง
อืม เดี๋ยวค่อยติดกันอีกที ลองวางให้แบบมันเต็มๆก่อนแบบที่พี่เมย์ชอบ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องติดกาว เราติดกาวแล้วเดี๋ยวมันก็ใกล้กันเอง เหลืออีกอันหนึ่งค่ะอยู่ตรงนี้
เอาสักประมาณ สองอันมันได้ไหม
ได้แค่อันเดียวค่ะ
ได้แค่เดียว
ใช่ อ่า เนี่ยเราลองแล้ว
ก็สลับสีกันไป
นี่นะคะ เออ เราลองวางแล้วก็พี่พี่เมย์เขาวางสลับสีกันแบบนี้นะคะ สรุปว่าจานหนึ่งได้ประมาณกี่อันคะ
ก็หลายอันอยู่นะ
อ่ะพี่เมย์ลองนับให้แม่ซีได้กี่อัน
สองสี่หก แปดสิบสิบสองสิบสี่สิบห้า
สิบห้าอัน จานหนึ่งก็ประมาณสิบห้าอัน แล้วตรงกลางพี่เมย์อยากเอาไว้ทำอะไรคะ ตรงกลางตรงนี้ทำไงดี
เราทำเป็นชั้นสอง
อ๋อทำเป็นชั้นสองต่อ
ประมาณนี้
อ๋อ โอเค
เราทำเป็นชั้นสองต่อเลย
โอเค อ่ะได้ งั้นเราเดี๋ยวเรามาติดกาวชั้นหนึ่งกันก่อนดีกว่าค่ะ
ครับ
โอเคแป๊บหนึ่งนะ เราวางแผ่นแรกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มติดกาวกันเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวแม่ทากาวให้นะคะแต่พี่เมย์ก็ลอง
ครับ
เดี๋ยวพี่เมย์ลองทาเองด้วยแล้วก็ส่งต่อ ทาอย่างนี้อ่ะแล้วก็วาง วางแบบนี้
วางแนบไปกับอันนั้นเลย
เอออ่ะแล้วทีเนี้ยอีกอันหนึ่งทีเนี้ยเราต้องเราต้องทาติดกัน เพราะว่าเราต้องไปทาติดกับเพื่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะต้องให้เพื่อนติดกัน เราก็จะทาแบบนี้
แล้วก็
ให้เพื่อนติดกันแบบนี้ ติดกับเพื่อนแบบนี้ อืม นี่ติดกับเพื่อนแบบนี้อ่ะพี่เมย์ทำต่อเลยค่ะ ติดกับเพื่อนแบบนี้เห็นไหมเห็นอุ๊ยเห็นไหมว่าเพื่อนจะติดกัน อืม อ่ะพี่เมย์ก็ทาขอบนี้ แล้วเวลาวางต้องให้ให้ขามันเท่ากันนะคะ มันเยิ้มไปค่ะปาดก่อนปาดก่อนมันเยิ้มไปค่ะ
ปาดอะ
ใช่ค่ะ อืมปาดอย่างนั้นค่ะ
โอ้ย
อืม
เคบีให้น้องอีกนะ
อืมอืม อย่าทากาวเยอะลูก
ติดแล้ว
อืม นี่ก็บีบให้น้องติดกันแบบนี้อ่ะต่อไปเลยค่ะ พอแล้วลูกไม่ต้องทาเยอะ อืม โอเคต่อไปเลยค่ะ เอาเอากาวไปเก็บก่อนค่ะ ปาดปาดไปให้ถึงล่างล่างกลวยโอเค ล่างกลวย อืมวาง อืมกดกระจานกดกระจานกระดาษเลย อืม เอาต้องกึ่งกลางอ่ะโอเค
ต่อไปเป็นสีฟ้า
ทำเร็วลูกต้องขออ่านได้มานะต้องช้าต้องเป็นก่อน ไม่ต้องเรียนการทำเร็วอ่ะเดี๋ยวก็เสร็จก่อนเดี๋ยวทำไม่เสร็จ วางห่างๆกันต้องติดกันเพราะเดี๋ยวไม่พอ เดี๋ยวกลวยมันจะไม่พอวางแบบขั้นช่อง วางขั้นช่อง
ช่องนี้
ไม่เป็นไรวางขั้นช่องไว้
อืมช่องนี้ช่องนี้ เขียว
นี่อันนี้เราขึ้นเราขึ้นแถวที่สองแล้วนะคะ
ใช่ครับ
นี่ขึ้นแถวที่สองแล้ว ต่อไป
ต่อไปก็สีม่วงช่องหนึ่งก็สีเขียวก่อน
เอาเลย ใช่ไหมคะสองได้สองหนึ่งเดี๋ยวกาวมันจะเยอะ นี่อันนี้เราได้สองแถวแล้วนะคะ เสร็จสองแถวแล้ว อ่ะเดี๋ยวเห็นไหมคะว่า ตรงกลางเราจะมีที่ว่าง เดี๋ยวเราทำยังไงดีนะที่ว่างตรงกลาง อ่ะพี่เมย์ลองทำซิ
เราทำชั้นแต่สามอันมันไม่พออยู่ดีมันขาดอีกอันหนึ่ง
ต่อไปเลยค่ะ โอเคได้ นี่เราได้ครบชั้นแล้วค่ะ ทั้งหมดกี่ชั้นคะพี่เมย์
สามชั้นครับ
นี่นะคะ เดี๋ยวนะ นี่นะคะ เราได้ครบชั้นแล้วนะคะ ทั้งหมดเราสามชั้นค่ะทุกคนเราทำสามชั้น นี่เราก็จะทำกลวยอันเล็กแบบนี้นะคะ เนี่ยตัดกลวยอันเล็กแล้วก็จะเสียบดอกไม้แบบนี้ โอเคอ่ะค่ะกาว
แล้วกาวพร้อม
พี่เมย์ถักกาว
มันด้านล่างยังไม่พอป่ะมันต้อง
นี่ไง
เอาหลายๆอันป่ะ
นี่ ตั้งได้แล้วค่ะทุกคน
แล้วทุกคน
เห็นไหมคะได้แล้วเดี๋ยวนะ นี่ค่ะ นี่เสียบดอกไม้ธูปเทียน เสร็จแล้วก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ น่ารักมาก ปีนี้พี่เมย์ทำกระทงเอง ดีใจไหม ดีใจ โอเค เอาวันนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปลอยกระทงกันนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ